คุณเคยประสบปัญหาเวลาเล่นเกมหรือทำงานอยู่บนหน้าจอคอมนานๆ แล้วมีอาการปวดตาแสบตาไหม ผมจึงมีแว่นมาแนะนำแว่น OPHTUS รุ่น Zero ตัวเลนส์จะเป็นเลนส์รุ่นใหม่เคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ช่วยปรับความคมชัดของภาพและยังช่วยเพิ่มความสบายตาในขณะมอง และทีเด็ดของรุ่นนี้จะเป็นขาแว่นที่บางที่สุดในโลก ใส่หูฟังทับก็จะไม่เจ็บหูใดๆ เหมาะกับคนที่ใส่หูฟัง gaming โดยเฉพาะ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปและอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด SnackGamer เพื่อลดทันที 100 บาทกันด้วยนะครับผม
ก็แค่เกมและถ้าใครไม่เคยลองผมอยากให้คุณลองดูใช้ชีวิตไม่ต้องนอนคือน้องตามกูใช้ชีวิตไปตามใจเรื่องเอาเองไม่ฟังใคร
โอเคครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ผมนายขนมเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Minecraft นะครับตัวเบต้านะครับผมที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับในเวอร์ชัน 1.17.10.22 นะครับซึ่งเป็นตัวเบต้าที่มีการเพิ่มเข้ามาของเทียนนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่คนที่เล่น Minecraft มือถือเนี่ยรอมานานนะครับสำหรับเทียนไขนะครับที่หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะครับซึ่งมากันสักทีนะครับสำหรับเชิงเทียนของพี่เสกนี้นะครับ
บ้าเปล่า You fucking idiot, you fucking stupid, you know what I mean? Fuck off, right? จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
นะฮะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเทียนนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรมั่งนะครับแล้วก็ใช้งานยังไงมีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยละเอียดแน่นอนนะครับสำหรับเชิงเทียนพิเศษนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมจะบอกไว้ว่ามันจะมีการแก้บั๊กนะครับหลายอย่างเลยนะครับซึ่งอย่างแรกที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีปัญหาและคอมเมนต์ในช่องผมเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับเรื่องการที่เรานะครับใส่ skin ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยไม่สามารถใส่ skin เราได้นะครับผมเรียกได้ว่าเราไม่สามารถใส่ skin ตัวเองได้เลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับบั๊กหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับซึ่งทาง feedback เนี่ยเขาได้เขียนไว้ว่าทาง beta version นี้นะครับมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นปุ่ม Choose New Skin นะครับเป็นปุ่มที่เลือก skin ของเรานะครับในคลังรูปภาพบนมือถือของเรานะครับซึ่งได้กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะมันเป็นปัญหาจากเวอร์ชันก่อนจริงๆนะครับมันก็จะไม่หายแล้วสำหรับปุ่มนี้นะครับคือเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันไม่มีเลยนะคือหายไปไหนไม่รู้นะครับคือผมก็งงจริงๆนะครับก็จะกลับมาแล้วนะสำหรับปุ่มนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยน skin เราได้ตามสบายเลยอย่างนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องเชิงเทียนกันดีกว่านะครับไปกันเลย
Fuck off.
โอเคนะครับผมก็เข้ามาในโลกที่ผมสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเทียนนี้นะครับมีประโยชน์ ทุยมีประโยชน์ยังไงนะครับขอโทษที่ลิ้นพันนะโอเคก็สำหรับเทียนนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอ หยิบขึ้นมาดูเลยละกันนี่นะครับ Candle นะครับก็ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับน่าจะอ่านว่า Candle นั่นแหละนะครับก็สำหรับเทียนนี้นะครับมีรูปร่างเป็นอย่างนี้เลยถ้าถือก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะฮะถ้าตั้งก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะเนี่ย นะครับเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยนะครับซึ่งสำหรับเทียนนะครับมีความพิเศษที่ว่าเราสามารถวางเทียนทับกันได้สูงสุดทั้งหมด4แท่งนะครับผมในบล็อกเดียวนะเรียกได้ว่านะครับเดี๋ยวผมขอลองวางเลยนะครับ ตัวทีนะครับต้องอาจจะกระเถิบห่างไปจากบล็อกนี้ก่อนนะครับมันถึงจะกดได้นะนี่ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนี่มันไม่ได้แล้วนะครับก็สูงสุดได้แค่4แท่งนะครับในบล็อกเดียวอย่างนี้นะครับก็เรียงกันเป็นระเบียบอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวดีนะครับแล้วก็ สำหรับเทียนนี้นะครับวิธีการจุดไฟครับแน่นอนนะครับต้องใช้ไฟแช็กเป็นการจุดไฟนั่นเองนะครับนี่ก็หยิบไฟแช็กมานะครับแล้วก็ทำการจุดครับ ปึ๊บนี่นะครับก็เรียกได้ว่าอย่างสวยนะครับเชิงเทียนเราก็กลายเป็นเชิงเทียนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะสำหรับ เรื่องของการจุดเทียนด้วยไฟแช็กนี้นะครับด้วยไฟเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับถ้าเราจุดไฟใส่เทียนเนี่ยมันอาจจะหลุดเกมได้นะผมก็ต้องระวังนะครับอาจจะหลุดเกมไปได้เลยนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้และซึ่งเทียนนะครับวิธีการ craft นะครับก็ง่ายๆนะโดยการใช้แค่2อย่างนะครับนั่นก็คือใยแมงมุมครับหรือว่าเชือกของเรานั่นเองนะครับเส้นเชือกนะผมเรียกว่าเชือกหรือว่าใยแมงมุมแล้วกันนะฮะ drop มาจากแมงมุมนะครับแล้วก็อันนี้ครับใช้ honeycomb นะครับน้ำผึ้งนะครับ honeycomb นะครับสามารถหารู้สึกว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะก็ออกมาเป็นเทียนของเรานั่นเองนะครับก็ craft ง่ายๆนะครับโอเคสำหรับเรื่องการ craft ก็จะประมาณนี้แล้วก็เทียนของเรานะครับแน่นอนนะครับว่ามันจะสามารถปักไปที่เค้กได้นะครับผมซึ่งปักไว้อย่างนี้เลยครับนี่นะครับสามารถจุดเค้กไม่ใช่จุดเค้กดิจุดเทียนบนเค้กนะครับนี่ปุ๊บแบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันดับยังไงหรือว่าปัดนะ ถ้าปัดเทียนมันก็จะหลุดประมาณนี้หรือเปล่านะคล้ายๆชีวิตจริงนั่นแหละนะที่แบบว่าพอก่อนกินเค้กนะครับเราก็จะต้อง เอาเทียนออกนะครับประมาณนั้นผมจะอธิบายว่าสำหรับเทียนนะครับเมื่อปักเค้กนะครับจะปักได้แค่อันเดียวนะครับต่อให้เรากดย้ำๆหลายรอบเพื่อที่จะปักหลายอันก็ไม่สามารถปักได้นะครับซึ่งสามารถปักได้อันเดียวนะครับใครที่ มีเพื่อนนะครับบนเกมเนี่ยสามารถเซอร์ไพรส์แล้วก็ฉลองวันเกิดได้ในเกมได้เลยนะครับก็สามารถสนุกสนานกันได้นะครับผมโอเคนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเคสำหรับเทียนนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองแล้วคือการเปลี่ยนสีนี้นะครับดูสิครับ โคตรเยอะนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเปลี่ยนได้ทุกสีเลยนะครับเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวนะเรียกง่ายๆครับสำหรับเทียนนี้นะครับจะแบ่งสีตามนี้ที่ผมวางไว้เลยนะครับซึ่งการ craft เปลี่ยนสีเทียนนี้นะครับก็จะต้องเอาสีนะครับทำการ craft นั่นเองนะฮะซึ่งการ craft เป็นอย่างนี้ครับใช้เทียนนะครับแล้วก็สีใดก็ได้นะครับก็อย่างสมมุติผมจะเอาสีขาวแบบนี้ครับนี่เราก็จะได้เทียนสีขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการใช้ bone meal นะเป็นสีขาวนี้ก็ craft กับเทียนปกตินะครับก็จะได้ออกมาเป็น white candle นะครับซึ่งเป็น เทียนสีขาวประมาณนี้นะครับ นะครับซึ่งการ craft เนี่ยก็จะบอกตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ pan นะครับกล้องไปเรื่อยๆนะครับว่าเทียนแต่ละสีนี้นะครับมันใช้อะไรมั่งในการเปลี่ยนสีนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับสีเทียนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโคตรหลากหลายนะครับก็ซึ่งสามารถ เอาไป craft เป็นสีได้นะครับผมตามอัธยาศัยของท่านผู้ชมเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรดีนะครับสำหรับเรื่องเทียนนี้นะครับคือบอกตามตรงนะครับส่วนตัวคือผมชอบมากนะครับสำหรับเรื่องเทียนนะครับคืออยากให้มันเข้ามาแบบนี้ไวๆอยู่แล้วนะครับซึ่งมันได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่องเทียนนะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง การแก้บั๊กหรือว่าอย่างอื่นกันบ้างในตัวเกมนี้ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับส่วนมากก็จะแก้บั๊กนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับมาดูอย่างอื่นกันมั่งนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับทาง feedback เขาได้บอกว่า Axolotl นะครับมันก็จะสามารถ spawn แค่ในที่มืดเท่านั้นนะครับผมคือมันสามารถเกิดได้ในที่มืดสนิทเท่านั้นนะครับไม่ใช่การที่เราวางไข่นะเป็นการที่มัน spawn ตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดในที่มืดสนิทเท่านั้นประมาณนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Gold Squid ของเรานะครับถ้ามันเจ็บนะครับหมึกของมันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันพุ่งเยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะเนี่ยนะครับเหมือนกับว่านี่ครับ รู้สึกว่าหมึกมันพุ่งเยอะขึ้นนะครับหมึกเรืองแสงของมันเนี่ยผมว่ามันเยอะขึ้นจริงๆประมาณนั้นมาดูเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการแก้บั๊กกับ2ตัวนี้ครับก็จะเป็นAnvil นะ Anvil นะครับกับ หินย้อยนะครับหล่นลงมานะครับใส่ของเหลวนะครับซึ่งทาง feedback นะครับเขียนว่าของเหลวซึ่งของเหลวใน Minecraft นี้นะครับก็จะหลากหลายนะครับไม่ใช่มีแค่น้ำอย่างเดียวนะครับซึ่งเมื่อมันหล่นไปในของเหลวแล้วไปโดนม็อบเนี่ยมันก็จะมี damage แล้วนะครับหลังจากที่เวอร์ชันก่อนๆน่าจะไม่มี damage นะครับซึ่ง ของเหลวในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่น้ำนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะประมาณนั้นพอหล่นไปแล้วมันมีม็อบอยู่ข้างล่างนะครับม็อบก็จะโดน damage ของหินย้อยกับ Anvil แล้วนะครับประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวทดลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ หินย้อยก่อนเลยนี่นะครับเรียบร้อยตาย นะมาดู Anvil กันจะตายไหม ปึ๊บนะครับเรียบร้อยนะครับความสูงเท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างความเสียหายให้กับม็อบที่อยู่ใต้น้ำแล้วนะครับประมาณนี้นะครับที่อยู่ใต้ของเหลวสินะประมาณนั้นโอเคนะครับมาดูอย่างถัดไปนะอย่างถัดไปก็จะเป็นเรื่องของใยแมงมุมนะครับซึ่งใยแมงมุมนี้นะครับเป็นการแก้บั๊กนะครับในเรื่องของการที่ผู้เล่นนะครับติดใยแมงมุมแล้วเนี่ยเมื่อเราตกลงไปนะครับมันก็จะเรียกได้ว่าสร้าง damage ได้อย่างถูกต้องนะครับเมื่อตกลงบนพื้นนะครับเวอร์ชันก่อนๆอาจจะเป็นการ bug นะครับในเรื่องของการที่มันทำ damage เมื่อเราตกนะครับจากใยแมงมุมอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็น bug ในเรื่องของพวกนั้นนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้สังเกตในเวอร์ชันก่อนๆจริงๆนะครับก็อาจจะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับมาดูเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ powder snow ตัวนี้เลยนะครับซึ่งทาง feedback เขาได้บอกว่าเมื่อเรานะครับแหวกว่ายในpowder snow นะครับปุ่มที่มัน กดขึ้นไปเนี่ยนะครับกดขึ้นแบบว่าเคลื่อนที่ไปใน powder snow เนี่ยก็จะเหมือนกับนั่งร้านแล้วนะครับผมก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างนั่งร้านนี้นะครับพอเราเข้าไปในนั่งร้านครับนี่มันจะมีปุ่มเนี่ยเห็นไหมนะครับมีปุ่มขึ้นลงนะครับ โอเคนี่นะครับวิธีขึ้นก็กดกระโดดอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปนะครับถ้าลงก็กด ลงแบบนี้นะครับใช่ไหมนะครับซึ่ง powder snow เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั่งร้านด้วยซึ่งมันมีปุ่มอย่างนั้นจริงๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะมีปุ่มให้เคลื่อนที่แบบนั่งร้านนี้นะครับเราจะต้องใส่รองเท้าบูทก่อนนะครับถ้าไม่ใส่มันไม่มีปุ่มให้ขึ้นแบบนั่งร้านเลยนะครับก็เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เข้าไปที่ powder snow เลยนะครับนี่ครับ นะเรียกว่าเราสามารถแหวกว่ายใน powder snow ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีปุ่มคล้ายกับนั่งร้านนั่นเองนี่นะครับขึ้นลงขึ้นลงอย่างมันนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ใส่นะครับลองดูนะถ้าไม่ใส่ นี่ครับผมถ้าไม่ใส่นี่ไม่มีปุ่มเลยนะครับก็ต้องไปใส่รองเท้าบูทก่อนนะครับมันถึงจะมีปุ่มขึ้นลงขึ้นลงเหมือนนั่งร้านแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับมาดูอย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่เรานะครับไม่สามารถใช้ถังเปล่าๆนี้นะครับตักปลาได้อีกต่อไปนะครับเราไม่สามารถใช้ถังเปล่าๆเนี่ยที่ไม่มีน้ำเนี่ยนะครับเปล่าๆแบบนี้เลยเนี่ยเราไม่สามารถตักปลาได้นะครับวิธีการตักปลานะครับเราจะต้องตักโดยการที่มีถังน้ำที่มันมีน้ำอยู่ข้างในนะครับซึ่งวิธีการก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยมันจับไม่ได้นะครับผมเรียกได้ว่านี่ ผมกดแล้วก็จับไม่ได้นะครับต้องมีน้ำในถังถึงสามารถจับปลาได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง สำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมชอบมากสำหรับเวอร์ชันนี้นะบอกตามตรงนะครับจะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นการแก้บั๊กหลายอย่างแหละนะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายคร่าวๆที่รู้นะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเอาก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
Wow.